ขึ้นอย่าง
ตรงนี้มองไม่เห็นมุม
หัวขึ้นอย่าง หมดไปแล้ว ก็
ขึ้นแล้ว
มาละ
น้อยตัวน้อย ได้มาตัวเนี้ย
ได้นี่น้ำหนักได้เลย ออกสุดๆ
เห็นแล้วอ่ะ งัดก็เด้อมาเดี๋ยวนี้ น้อยอ่ะ มองลึกๆเห็นขาวๆเล็กๆ หลอกไปแล้วผม อย่ากินไปจากมาไปจากผมนะเดี๋ยวไปจากผมบิน แฝงแค่นี้เช็ดเหงื่อดูดูโอ้ตายเลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้โชว์เต็มๆเลยนะ
นี่ต้องไซส์นี้สุดยอด
โห
นี่มันต้องไซส์นี้เต็มเท่
โอ้โห เนี่ยแพนโชว์แพนตัวหน่อยมองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นวิดีโอด้วย